สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เป็นคิวของ PARIS SAINT-GERMAIN นะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวค่าพลังกันดีกว่านะครับก็นักเตะจากปารีสเนี่ยก็มาด้วยกันแปดคนนะครับซึ่งแพ็คนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าไม่รู้จะมาวันจันทร์หน้าหรือว่าจะเป็นจันทร์หน้าไปอีกนะครับแต่เท่าที่มองเนี่ยน่าจะมาร่วมกันกับผีแดงนะครับแล้วก็ ร่วมกันกับในส่วนของ ยูเว่ด้วยนะครับผมน่าจะเป็นสี่ทีมนะครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับผมก็จะมียูเว่นะครับแมนยู เชลซีนะครับแล้วก็ PARIS SAINT-GERMAIN นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตค่าพลังกันนะครับในส่วนของ ปารีสนะครับถ้าไม่มาในวันจันทร์เนี่ยก็น่าจะเป็นวันจันทร์ถัดไปนะครับอาจจะเป็นปารีสนะครับผมในส่วนของ เชลซีนะครับแล้วก็นาโปลีแล้วก็จบด้วย ไอ เอส โรม่านะครับถ้าไม่มาจันนี้นะนะครับแต่ยังไงก็อยากให้มาจันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาไล่เช็คกันเลยแล้วกันนะครับนักเตะแปดคนมีใครกันบ้างนะครับบอกได้เลยว่าแพ็คปารีสเนี่ยหลายคนนะครับรอเปิดรอจัดกันเยอะมากๆนะครับโอเคครับแพ็คนี้นะครับก็จะนำทัพโดยเนย์มาร์นะครับผมคนที่สองก็จะเป็นเอ็มบัปเป้นะครับคนที่สามเนี่ยก็เป็นอังเคลดิมาเรียนะครับส่วนคนที่สี่ก็จะเป็นวารติครับคนที่ห้าเป็นคิมบัมเป้นะครับคนที่หกเป็นเคเลนาบาสนะครับคนที่เจ็ดเนี่ยเป็น ดิอันโลนะครับผมแล้วก็คนที่แปดเนี่ยจะเป็น ในส่วนของ เดนาโลนะครับเดนิโลนะครับดิเลรานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นนักเตะ PARIS SAINT-GERMAIN นะครับแปดคนที่จะเข้ามาในวันจันทร์นะครับไม่จันทร์นี้ก็จันทร์หน้านะครับโอเคมาเริ่มกันที่นักเตะคนแรกกันเลยแล้วกันนะครับในส่วนของแพ็คนี้นะครับมีใครกันบ้างนะครับผมที่น่าจับตามองนะครับ มาเริ่มกันที่ปีกครับอย่างเนย์มาร์ครับเนย์มาร์ตันที่เก้าสิบแปดนะครับในเวอร์ชันนี้นะครับผมก็ ค่าพลังเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบห้านะครับในส่วนของค่าพลังก็จะเด่นในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับไม่ว่าจะเป็น ball control นะครับอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับการเลี้ยงบอลเก้าสิบเก้านะครับการครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่เก้าสิบเก้าเช่นกันแล้วก็ balance ร่างกายเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบห้ากันเลยทีเดียวนะครับ speed ต้นดีมากครับตัวนี้อยู่ที่เก้าสิบห้าครับ speed ปกติอาจจะด้อยนิดนึงนะครับอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเท่านั้นอาจจะไม่ได้แบบ เร็วเหมือนแต่ก่อนนะครับก็อาจจะอายุก็ปาเข้าไปที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะนะครับไม่หนุ่มเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับสำหรับเนย์มาร์นะครับในส่วนของลูกตั้งเตะลูกปั่นโค้งในค่อนข้างดีครับตัวนี้นะครับอยู่ที่เก้าสิบแปดแล้วก็เก้าสิบหกนะครับในส่วนของบอลสั้นบอลยาวนี้ไม่ค่อยดีมากนะครับก็อยู่ที่เก้าสิบสี่แล้วก็เก้าสิบนะครับในส่วนของเกมรุกเกมบุกก็รวมๆเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบนะครับ Offensive Awareness อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับจบสกอร์ครับเก้าสิบสองนะครับในส่วนของ Kicking Power ครับยิงแรงที่แปดสิบหกนะครับตำแหน่งที่เนย์มาร์เล่นได้ก็มีหลายตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส เอส นะครับ แอล ดับเบิลยู เอฟ แอล เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับสำหรับเนย์มาร์นะครับเวอร์ชันนี้ก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมครับสำหรับ ปีกนะครับปีกซ้ายของ PARIS SAINT-GERMAIN นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่นักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นพระเอกของงานนี้ก็คือในส่วนของครีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผมตัวนี้ตันที่เก้าอ่าไม่ใช่สิมาด้วยค่าพลังเนี่ยเก้าสิบสี่ครับตันที่หนึ่งร้อยนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้เวอร์ชันนี้ครับก็เรียกได้ว่าสุดจัดประหลัดบอลอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมสำหรับเอ็มบัปเป้ครับก็เด่นๆของเขาก็จะเป็นในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับเก้าสิบหก เก้าสิบเก้าครับแล้วก็การครองบอลเหนียวแน่นเก้าสิบหกนะครับ balance ร่างกายดีกว่าเนย์มาร์นะครับอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ speed อันนี้ดีมากๆครับทั้งสองค่าเก้าสิบเก้าตันเรียบร้อยนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ครับในส่วนของจบสกอร์ก็คมกริบเลยนะครับอยู่ที่เก้าสิบหกครับ Offensive Awareness เก้าสิบสี่นะครับในส่วนของลูกปั่นโค้งก็ดีนะครับอยู่ที่แปดสิบห้าครับข้อด้อยของเขาก็จะเป็นในส่วนของลูกตั้งเตะครับอยู่ที่แปดสิบแล้วก็บอลสั้นบอลยาวเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับอยู่ที่แปดสิบสี่แล้วก็แปดสิบเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตำแหน่งที่เอ็มบัปเป้เล่นได้ก็จะมีหลายตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับหน้าเป้าก็เล่นได้นะครับปีกต่ำปีกซ้ายปีกขวาก็เล่นได้นะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ก็บอกได้เลยว่า โหดมากๆครับในวัยอายุแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ก็ถือว่าเป็นยุคของเขาจริงๆครับในยุคนี้นะครับถ้าฮาแลนด์มาเนี่ยคงโอ้โหสุดยอดมากๆครับสำหรับ feature นะครับแต่ว่าฮาแลนด์ไม่เคยถูกปล่อยมาเป็น feature เลยนะครับมีแต่แบบ base player เนาะนะครับนักเตะที่แบบเด่นๆในยูฟ่าก็ยังไม่ถูกปล่อยมานะครับผมโอเคมาต่อกันที่นักเตะคนที่สามครับของปารีสก็จะเป็นในส่วนของอังเคลดิมาเรียครับดิมาเรียเวอร์ชันนี้ก็โหดไม่ใช่ย่อยนะครับอยู่ที่เก้าสิบหกกันเลยทีเดียวนะครับค่าพลังเวลตันของเขานะครับเด่นๆก็จะมีการเลี้ยงบอลครับเก้าสิบห้านะครับการครองบอลเหนียวแน่นเก้าสิบห้าเช่นกันนอกนั้นก็ปรับปลายนะครับ speed ก็ยังดีอยู่นะครับอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดแล้วก็ speed ต้นอยู่ที่เก้าสิบสามนะครับ stamina เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับอยู่ที่แปดสิบเจ็ดนะครับค่อนข้างอื่นเลยแหละนะครับบอลสั้นบอลยาวดีมากครับเก้าสิบสี่ทั้งสองค่าครับลูกตั้งเตะแล้วก็ลูก set piece เนี่ยค่อนข้างดีนะครับอยู่ที่เก้าสิบสองแล้วก็เก้าสิบสี่ครับลูกปั่นโค้งนะครับในส่วนของเกมรุกก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมครับสำหรับอังเคลดิมาเรียที่แปดสิบเจ็ดครับจบสกอร์ครับอยู่ที่แปดสิบเจ็ดเช่นกันนะครับในส่วนของ Kicking Power ก็อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนั่นเองนะครับตำแหน่งที่ดิมาเรียเล่นได้ดีก็จะเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับรองลงมาก็เป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ แอล เอ็ม เอฟ นะครับผมหรือว่าจะเป็น ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็ เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ยังเล่นได้นะครับสำหรับอังเคลดิมาเรียครับเวอร์ชันนี้ก็ถือว่าโหดจัดรัสเซียเหมือนกันครับมาต่อกันที่กองกลางคนนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของแวรัตติครับแวรัตติเวอร์ชันนี้ตันที่เก้าสิบห้านะครับในส่วนของค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีในส่วนของการเลี้ยงบอลครับเก้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็การครองบอลเหนียวแน่นเก้าสิบเก้านะครับบอลสั้นบอลยาวครับเก้าสิบแปดแล้วก็เก้าสิบห้าครับนอกนั้นก็ปรับปลายนะครับไม่ว่าจะเป็น speed นะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า speed ต้นอันนี้ดีมากครับอยู่ที่แปดสิบเจ็ดครับแล้วก็ stamina เนี่ยอยู่ที่แปดสิบเก้านั่นเองนะครับ Kicking Power แปดสิบสองครับสำหรับ วารัตติครับผมตัวนี้ก็เล่นได้ทั้ง ดี เอ็ม เอฟ แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ ครับ เอ เอ็ม เอฟ ก็พอเล่นได้นะครับผมโอเคก็ ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับในส่วนของแวรติครับก็ถือว่ายังโหดจัดนะครับในวัยอายุแค่ ยี่สิบแปด นะครับผมก็เท่ากันกับเนย์มาร์นะครับสำหรับแวรติเนาะนะครับมาต่อกันที่นักเตะคนต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของกองหลังครับก็คือกิมบัมเป้นั่นเองนะครับกิมบัมเป้เนี่ยตันที่ เก้าสิบหก ครับบอกได้เลยว่ากองหลังตัวนี้เนี่ยโหดจัดนะครับผมคือมันเหนียวอ่ะนะครับผมเรียกได้ว่าเหนียวนะครับอืม แต่ถ้าจะให้เทียบเนี่ยคือมันควรที่จะขึ้นบอลดำได้แล้วนะครับในส่วนของอ่ากองหลังตัวนี้นะครับอายุ ยี่สิบห้า แล้วนะครับช่วงที่มันเป็นบอลเงินเนี่ยคือแบบ อ่าไม่ใช่สิมันเป็นบอลทองนะครับผมช่วงที่มันเป็นบอลเงินบอลทองเนี่ยคือ KID.MAI.OGG Channel เนี่ยเอาไปจับคู่กับกิมองลองเล่นะครับคือแบบโอ้โหกองหลังเนี่ย รับได้ดีมากครับสองตัวนี้นะครับแต่ว่า อ่าลองเล่เนี่ยกลายเป็นบอลดำนานแล้วเนาะนะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่เป็นสักทีอ่ะนะครับในใจก็อยากให้เป็นอยู่นะครับก็มาดูค่าพลังของเขานะครับเด่นๆก็จะเป็นในส่วนของ defending นะครับตัวนี้นะครับ heading เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับในส่วนของ jump เนี่ยเก้าสิบหก นะครับ defensive awareness เก้าสิบสาม นะครับ ball winning เก้าสิบสี่ aggression นะครับการเข้าปะทะที่รุนแรงอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับในส่วนของ ball control นะครับอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับ tight position นะครับก็อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ physical contact ครับค่าความแข็งแกร่งของร่างกายก็อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ stamina เนี่ย แปดสิบเก้า นะครับอ่าบอลสั้นบอลยาวครับ แปดสิบเก้า แล้วก็ แปดสิบแปด นะครับยิงแรงที่ แปดสิบหก นะครับแล้วก็ลูกปั่นโค้งอยู่ที่ แปดสิบห้า ครับสำหรับกิมบัมเป้ก็เรียกได้ว่าเป็นกองหลังที่ครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะจ่ายหรือว่าจะ <coughs> เปิดบอลอะไรแบบนี้นะครับผมก็ครบเครื่องนะครับ speed ก็มีครับสำหรับกิมบัมเป้โหดมากๆครับเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ ในส่วนของแบ็กซ้ายด้วยนะครับผมสำหรับกิมบัมเป้ครับมาต่อกันที่ผู้รักษาประตูคนนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของเกเลอร์นาบาสนี่ผมย้ายมาจากเรอัลมาดริดนี่ครับผมจากฤดูกาล สองพันสิบเก้า ครับตอนนี้ก็อยู่กับเปแอสเชสองฤดูกาลเข้าไปเต็มๆแล้วนะครับตัวนี้ก็ตันที่ เก้าสิบสามนะครับในส่วนของนาบาสนะครับก็อาจจะ ตกหล่นไปนิดนึงครับแต่ก่อนก็อาจจะตันที่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับค่าพลังที่โดดเด่นของเขาก็จะมีในส่วนของ จี เค Risk นะครับผมแล้วก็ Reflex นะครับผมในส่วนของ จี เค Awareness ก็มานะครับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับก็ตามปกติแหละนะครับผู้รักษาประตูก็จะประมาณนี้นะครับ Kicking Power เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับจัมป์การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับแล้วก็ อ่า Physical Contact อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับก็ปฏิกิริยาเร็วมากนะครับในส่วนของเคเลอร์นาบาสนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็โหดจัดนะครับผมสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้ครับโอเคครับเรามาต่อกันที่นักเตะคนต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของคนนี้ครับเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ดิอัลโลนะครับผมอ่ะดิอัลโลก็ตันที่ เก้าสิบสี่ ครับสำหรับแบ็กตัวนี้นะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับผมตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของการตั้งรับนะครับไม่ว่าจะเป็น heading นะครับ jump defensive awareness ball winning aggression นะครับ speed เก้าสิบเอ็ด ครับอ่าในส่วนของ speed ต้นเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ Physical Contact เก้าสิบเอ็ด ครับ Stamina เก้าสิบ นะครับบอลสั้นบอลยาวครับ Lofted Pass นะครับผมอยู่ที่ แปดสิบเก้า ทั้ง สองค่านะครับในส่วนของของ Kicking Power นี่ผมก็จะเป็น แปดสิบห้า เช่นกันนะครับ High Position อยู่ที่ แปดสิบแปด ครับแล้วก็ balance ร่างกาย แปดสิบหก นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เล่นได้ไม่ว่าจะเป็น ซี บี แล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ แอล บี อาร์ บี เล่นได้หมดครับสำหรับแบ็กตัวนี้ครบเครื่องเลยนะครับใครที่เปิดได้ไปก็อย่าลืมรีวิวด้วยละกันนะครับมาจบกันที่นักเตะคนที่ แปด ครับของ PARIS SAINT-GERMAIN ครับก็จะเป็นในส่วนของคนนี้ครับผมก็จะเป็นดานิโลนะครับเปเรรานะครับผมเปเรราเนี่ยตันที่ เก้าสิบเอ็ด ครับอันนี้เป็นกองกลางตัวรับนะครับย้ายจากปอร์โต้ครับมาอยู่กับ PARIS SAINT-GERMAIN นะครับได้หนึ่งฤดูกาลเต็มๆแล้วนะครับผมตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะ drop ไปนิดนึงนะครับจากค่าพลัง ที่อยู่กับปอร์โต้เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะครับแต่ว่าย้ายมาปารีสอยู่ที่ แปดสิบ นะครับผมก็เกือบจะหลุดไปเป็นบอลเงินแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแต่ว่าก็ยังโดดเด่นนะครับมาเวอร์ชันนี้เป็นบอลดำนะครับก็มาดูกันที่ค่าพลังนะครับก็จะมี defending นะครับเด่นมากๆครับอยู่ที่ รวมๆอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับในส่วนของ heading อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ jump แปดสิบหก นะครับ defensive awareness เก้าสิบ ครับ ball winning เก้าสิบสี่ นะครับในส่วนของ aggression เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับ speed แปดสิบห้า นะครับในส่วนของ physical contact อยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ stamina เก้าสิบสาม นะครับฟอร์มอยู่ที่เจ็ดอ่าอยู่ที่ เจ็ด นะครับทนต่อการบาดเจ็บอยู่ที่ สาม นะครับบอลสั้นบอลยาวไม่ค่อยดีนะครับอยู่ที่ แปดสิบสอง แล้วก็ แปดสิบสาม นะครับในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลก็จะมีในส่วนของ ball control นะครับอยู่ที่ แปดสิบห้า ครับในส่วนของ balance ร่างกายอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับ Kicking Power อยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับก็มีประมาณนี้ครับในส่วนของดานิโลเปเรรานั่นเองนะครับผมก็เด่นๆก็จะมี ตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมี ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็ Center Back ครับยังสามารถเล่นได้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลครับของแพ็ค PARIS SAINT-GERMAIN นะครับที่จะถูกปล่อยเข้ามาในวันจันทร์ไม่จันทร์นี้ก็จันทร์หน้านะครับก็มีในส่วนของเนย์มาร์ครับเอ็มบัปเป้นะครับผมอังเคลดิมาเรียครับแวโก มาโกเวรอตินะครับในส่วนของกิมบัปเป้ครับเคเรนาบาสนะครับผมอาดิอันโลนะครับผมแล้วก็เดโรเปเรรานั่นเองนะครับผมก็คือนักเตะแปดคนนี้เนี่ยจะถูกปล่อยเข้ามาในคลับ selection ที่จะถูกปล่อยในวันจันทร์นะครับผมโอเคก็และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลครับใครชอบตัวไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับตัวไหนน่าเปิดนะครับในมุมมองของ KID.MAI Channel ก็มีเอ็มบัปเป้แหละนะครับคนหนึ่งเนย์มาร์คนหนึ่งครับเวโรติคนหนึ่งอังเคลดิมาเรียคนหนึ่งคิมบัปเป้ตัวหนึ่งนะครับเท่านั้นก็ปรับปลายนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มนะครับใครเปิดได้ก็ฝากรีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม